เอาแล้วนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอีสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า ตำนานจอมยุทธ์ ภูตถังซานนะครับ วันนี้เรามาถึงตอนที่ 283 กันแล้วนะครับทุกคนที่มีชื่อตอนว่าแมวโรกันตอนที่1นะครับ ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งกันด้วยนะทุกคน เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางลูกอีสานกันด้วยนะ หากใครนะครับอยากจะเข้าไปอ่านมังงะเรื่องนี้ก่อนใครนะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ทางแฟนเพจ ลูกอีสานบ้ามังงะกันเลยนะครับ หากทุกคนพร้อมแล้ว เราก็รับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ทักษะหลอมรวมพลังวิญญาณ ค่าใช้จ่ายมหาศาล ไม่ว่าผลกระทบจะเป็นอย่างไร พวกเขา ก็ยังยืนการมาจนถึง 20 นาที มันคือจุดจบของการต่อสู้ ภาวะทมิฬ อ๋อ แล้วไง เจ้าลืมไปแล้วเหรอ ว่ายังมีนักสู้สปิริตวิญญาณอีก2คนอยู่ข้างข้า หมูไป อาณาจักรเทพสังหาร เปิด โล่ตะข่ายเพชร ฮึฮึกระจอก ข้าเอง ทักษะพลังวิญญาณที่6ฟินิกซ์เหินเวหา พวกเจ้า สวมใส่สปิริตเกาะ กายาขั้นแท้จริง อย่ามาดูถูกข้านะไฟ นี่คือทั้งหมด ภายใต้การป้องกันของข้า มิอาจผ่านมันไปได้หรอกนะ มันยังไม่จบ นี่คือรูปแบบใหม่ที่ถังซานช่วยข้าคิดค้น ปะทุ เปลวเพลิงคู่ แต่ข้าชอบเรียกมันว่า อบคู่ฟินิกซ์คำราม โล่ตะข่ายเพชรแตกสลาย เป็นไปไม่ได้ ทักษะการหลอมรวมพลังวิญญาณถูกทำลาย เจ็ดสัตว์ประหลาด โจมตี คิดจะโจมตีท่านนักบุญเหรอ ผ่านข้าให้ได้เสียก่อน ผิดแล้ว เป้าหมายไม่ใช่พวกเขา ฮึ เอ๊ะ แค่เจ้าเหรอ สวมใส่สปิริต อย่ามาดูถูกสปิริตต้าหลัว เจ้าเองก็คิดผิดแล้ว ไม่ใช่ข้าที่เจ้าต้องเผชิญ ร่างเงาโลกัน ทักษะพลังวิญญาณที่7ร่างจริงของสปิริตวิญญาณ และเราก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หากทุกคนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งกันด้วยนะครับทุกคนส่วนคลิปนี้นะครับลูกอีสานบ้าการ์ตูนนะครับก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ กราบสวัสดีครับ